เนี่ย
ไม่อยู่ไอ้สัตว์
ทีเนี้ยเราซ่อมบ้านนะซ่อมบ้านอย่างเดียว
ผมซ่อมไม่ได้ผมซ่อมไม่ได้ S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  อยู่ซ่อมบ้าน
เอ้ยทุกคนมองมาชื่อผมนะอยู่ตรงฝั่งชื่อผมมา4-5 ตัวเลยทุกคน
ไอ้ซีโฟอีกลูกนึง
เล่นบ้านกูเหรอ โอ้เซิร์ฟหัวควยมาก
คนหนึ่งหากระเป๋าให้ผมหน่อย
หน่วงงี้วะ
โอ้โหเย็ดแหม่เอ้ยดึงของก็ไม่เข้าตัวปั๊บ
ไอ้นิวมึงออกมาได้ปะ
ว่าออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ชื่อกำแพงชื่อกำแพงชื่อกำแพงชื่อกู หลายตัวหลายตัว
พีตายพีตายชิดกำแพง
ตายอีกตัวหนึ่ง
ผมเสือกอยู่ตรงนั้นด้วย
บนหอบ้านผมอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เตียงผมอยู่ตรงหน้าหอเลย
บอกเลยมึงมาบ้านกูไอ้สัตว์ตาย
ยิงได้ไงวะ
ตายตัวหนึ่งตัวหอบ้านผมอะ เหลือ6 fame point
ตายไปแล้วมันเหลือตัวเดียว อยู่ไอ้ตรงไอ้ นั่นแหละบ้านเล็กไอ้ที่ ไอ้เขาอยู่ข้างหลังวะหลังที่กำแพงเลย ผมเห็นมันวิ่งเข้าไปทางนั้นตัวนึง
ผมกำลังคุมโซนหน้าบ้านพวกคุณอยู่
ได้ครับได้
มันโถมมาแล้ว3 ตัว
ผมแก้ผ้าถือ AK หัวฟูนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเค
โถมมาแล้ว3 ตัว
อ้าวโดนระเบิดผมไปแถบคิวหนึ่ง
ไม่พี่ตรงนี้3 ตัวหน้าประตู
ไอ้นิวเพื่อน
ช่วยหน่อย
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขามึงเล็งตรงบ้านกู
โอ้จนได้
กูหาเตียงอยู่
โอ้โหกูแล้วมันเข้าบ้านเราได้ยังไงไอ้เหี้ย
ลุกหมดลุกหมดลุกหมด
เหี้ยเลยวะมันยิงได้ไงวะ
เข้าบ้านไปอีกตัวนะ
เข้าไปตัวนึงแล้ว ลูกหมด
เหี้ยอะไร
ลูกเหลือเลยเนี่ย
ตายตัวนึง
มันยิงอยู่ไหนฮะผมไม่เข้าใจเลย
มันแอบ
โอเคเจอรถน้ำตาอีกคัน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้ารูหน้ารู
ไว้
ตายหนึ่งข้างนอก
ไว้ มองให้ดูให้หน่อยหลิว
ดูอยู่ดูอยู่ กระสุนมาเลยกูจะหมดเลยเฮีย เจออีกตัว
กูออกไปยิงรถแม่งระเบิดได้เหรอวะ
เอาดิ
ได้เยอะมาก
ของเยอะวะ
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
อยู่ตรงไหนครับคุณหลิว
นอกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตรงบ้านผมอ่ะแล้วก็เขา ออกไปเยอะมาก
จะเอากูใช่ไหมไอ้สัตว์ อุ้ย
เอ้าใครยิงผมอ่ะ
กูยิงเพื่อนฮัลโหลขอโทษ ตัววาร์ปตัววาร์ปขอโทษ ตัวมันตัดไปเลยอ่ะ เฮ้ย
จบแล้ว เฮ้ย
หมดกัน
ระเบิดมีไหนหมดวะ
ใครที่อยู่ข้างบนบ้านนะครับ บนบ้านเราอ่ะบ้านใหญ่อ่ะ
ผมใจ
ตรงหอคอยนะตรงผมมีคนเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
หอคอยไม่มีหอคอยไม่มีใครอยู่
บัตร
ดูรอบ
เฮ้ยไอ้เชี่ยตัวล่องหนเฮ้ย
ตัวมันวาร์ปมา
ๆนะล็อกไว้นะนะ ผม
ล็อกอะไรครับล็อกอะไรครับ
พีโฟหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนจะใช่
รถโอ้รถมันระเบิด
เอ้ยเชี่ยผมตายโอ้โหตัวล่องหนไม่ค่ะ
มาร์ค18ใครล่วงเนี่ย ลากใส่ลังไว้นะ
ลากเลยครับลากเลย
เหลือเวลาเกียร์ทีฮัลโหล
อีก13 นาทีครับ
เออโอเคไอ้จัดจะได้เป็นไทยอีกทีเฮีย
ลูกธนูใครเนี่ยเยอะมากเลย
มันน่าจะไปแล้วไปหมดแล้วชุดกางเกงส้ม วิ่งผ่านหัววิ่งขึ้นหัวไปแล้ว
พยายาม
ถ้าเจอลูกธนูเหรอเก็บไว้หน่อยผมรู้แล้วผม
ผมโยนใส่ลังที่พี่ก้อมาให้ไว้ เต็มเลยธนูธรรมดานะธนูไม้
ดีผมแค่เอามาปั๊ม
ปั๊มสกีนี่
เอาไปทางไว้อะได้
เชี่ยเฮ้ย MP5 ยิงไม่ตาย
ครับ ลางกลางบ้านเนี่ยครับ
กำลังเข้าเกมเมื่อกี้เกมมัน error
ตำรวจเต็มบ้าน
เออมันน่าจะไปแล้วแหละหญิงมันวิ่งออกสองตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย รถกระเด้ง
เหมือนที่อะไรเต็มเลย0%
เอ้า
ก็บอก
คุณหนึ่ง <laughs> คุณหนึ่งไม่สร้างกำแพงดี ได้บาเลตเมื่อคืนเว้ยเสียไปหนึ่งได้มาเพียบเลย
ปืนแม่ ปืนเน่าเต็มเลย ปืนมานะครับมันวิ่งมาโดนระเบิดวิ่งมาเหยียบระเบิดเลยเหลือ0% ปืนมาถมที่บ้าน มีสิ่งที่รัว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 ระหว่างผมเยอะใช่ อืม ครับ
ตายโง่ไอ้เวน
นี่เตียงใครมาค้าไปตรงนี้ เตียงเรา
ผมได้บาเลตมาแล้ว
โอ้โห
กลับเลยครับกลับเลยอย่างนั้นมีลูกปืน
เตียงไม่สวย
แม่งไปโผล่ทุกที่อ่ะมันเหมือนไอ้ฮูย่าไอ้ตัวฮูย่า
เอ้ยประตูเปิดปะ
ประตูเปิดประตูเปิด
ประตูเปิดประตูเปิด
ปืนไปแล้ว
ยิงยิงยิง
ไม่ได้หอม
หมาข้างนี้เสร็จแล้วมันไม่ตามมันไม่ตามมันจะมอง
โคตรน่ารักเลย
เฮ้ยผมเข้าได้ผมเข้าได้
โคตรเอาไอ้สัส
เฮ้ยผมเล่นเงียบแป๊บนึงนะพี่ผมต้อง
มันปาระเบิดเข้ามาเฮีย
กูตายกูอยู่ชิดบ้านตาย
มาเสือนะมาเสือนะ ตัวระเบิดใครตายวะ เอาชื่อโดนระเบิดพี่โกตาย
พี่โกชิดกระแพงอีกตัวนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ใช่ป่ะทีเอสใช่ป่ะ
เตรียมไป
ใช่ใช่ใช่ประตู
เต็มไอ้สัตว์ไข่นะเหรอ ไป
หาย
ตายสองตายสองกูออกข้างนอกแล้วไอ้สัส
ปืนมันเข้าไว้หมดเลยเนาะ
แค่ปืนผมหายใครมี Barrett บ้าง
ตายสามตายสาม
สวยพี่สวย
สวย
ออกไม่ได้ปะ
วางมันเข้าทีเอสก็เข้าไม่ได้ที่วางลวดหนามเรียบร้อยแล้วเข้ามาไขเข้ามาก็เข้าไม่ได้
เออ
ยิงมันยิงไล่มันแล้วก็ปืนมันมาเลยยิงของอะไรตรงหน้าหน้าประตู
ตายสี่ตายสี่
สวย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 
รับคิวเลยสัตว์